โหคนปลาผู้
ฝนสิตกบ่ตก ออกสวนออกสวนใช้ละทาง สวนดอนสะแล สวนตัวนี้แม่นเฮาบ่ได้บ่ได้ไถยกล่องเนาะเพราะว่าเป็นสวนใหม่ เป็นสวนใหม่แล้วเฮา ตัดตัดแล้วก็ ปลูกเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปีต่อไปเป็นเฮาจะยกล่อง อันนี้ก็เป็นสวนดอนสะแลเนาะดอนสะแล อีกสวนหนึ่งของ พี่น้องบาโปะเนาะสวนบาโปะก็จะอยู่ทางนั้นเนาะ ปลูกแล้วปลูกแล้ว ตัวนี้สวนเขาเนาะเราจะผ่านสวนเขา โอ้ มากับเจ้าของสวน <laughs> มากับเจ้าของสวน สายฮอดสายเลยปลูกนะ เขาวัดเขาปลูก ไปสิไปเบิ่งนั่น ดินจะไปฮอดพูแต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหัวมันเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเอาส่ำนี้ก่อน ไปเจ้าของสวน อันนี้อันนี้มันเจ้าของสวนเนาะ ดินบุกเบิกใหม่ โอ้ ก็ได้ว่าเฮ็ดฮอดพ้นหัวบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แล้วก็แม่จังไง
เอาลักกันนี่เด้อ เยี่ยกึ กึปลูกไปกึ โอ้ยหนูกึในบุนุงหดเสือ บ่ได้ยกล่องเนาะปีนี้ก็ได้เอารถไถครับ
ปีหน้าเยี่ยมเด้อ
ปีทำอิฐบ่ได้ยกล่องปี
ระเบิดหมดเลย ทูแบบยังหลัง
เอารถไถรถไถเฮาในตีถู
ไปจ้างแล้วที่ไปล้านโอ้
เบิ่งสวนหมอเฒ่านี่งามแล้วบ่ ตัวนี้สวนเขาเนาะตัวนี้เนาะ เขาปลูกก่อนก็ กำลังปงเนาะ อย่าขึ้นนะตก ไปวัดไปหาเลาะเบิ่งพี่วัด กำลังปลูกเนาะกำลังลงมือปลูกเนาะ เพราะว่ามีสองสวน เจ้าของเพิ่นมีสองสวนปีนี้เนาะ ก็คืออันนี้ก็เป็น ไร่เก่าเนาะท่านผู้ชมแต่กี้เนาะเพิ่นเฮ็ดไร่อยู่นี่เนาะ แต่กี้มันยังบ่มีมันเนาะ เพิ่นเฮ็ดไร่ปลูกอานา ปลูกข้าวเนาะเพราะว่าแต่กี้มีปลูกข้าวแล้วก็ปลูก เครื่องอยู่ของกินประเภทมักแตงมักสาลีเนาะมักแตง ไร่ ก็หลายปีเติบเนาะประมาณปีหนึ่งพัน เก้าร้อย เก้าสิบห้าเนาะ อยู่ที่นี่แมันจะเป็นไร่เมิดเดี๋ยวนี้ดอนสะแลนี่เนาะ หลังจากนั้นก็ได้หยุด ได้หยุดการเฮ็ดไร่ ได้หยุดการถางป่าเนาะมาหลายปีเนาะประมาณ ยี่สิบกว่าปีเนาะ ก็มาฮอดปีปัจจุบันนี่ก็ได้เริ่มเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนใหม่ ก็สิได้ปลูกมันเนาะเฮ็ดสวนปลูกมัน ตัวนี้มันดินของ ครอบครัวบาโปะเนาะหรือว่า ดินของมูลดินพ่อดินแม่เนาะ โอ้ ก็อยู่นี่ก็ได้แบ่งกันสาม สามเจ้าเนาะเพราะว่าเป็นดินมูลเนาะดินปูเนาะ ก็ได้แบ่งเป็นสามเจ้าเนาะ เจ้าหนึ่งก็บ่หลายแล้วประมาณ หนึ่งเฮกตาร์เนาะท่านผู้ชมเนาะประมาณร้อยคูณร้อย ดินดอนสะแลเป็นดินสวนเก่าสวนเห็ดไห่ปลูกเขาปลูก หมักแตงเนาะ อยู่ทาง ทิศเหนือมันติดกับบ้านโพนทองเนาะหรือว่าบ้านดวงมาลาเนาะเป็น เพราะว่าเป็นบ้านน้อยเนาะ บ้านน้อยโฮมเขาบ้านใหญ่ก็เลยใส่ชื่อว่าบ้านดวงมาลาเนาะ ก็แล้วแต่ผู้สิฮ้องผู้สิเอิ้นเนาะ ทิศใต้ติดกับบ้านอาหอ ทิศตะเวนตกติดกับ บ้านลำบูเมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อันนั้นเป็นสวนของพี่น้องเนาะท่านผู้ชม สวนของพี่น้อง เดี๋ยวสิปะโปะสิเลาะให้เบิ่ง ตอนนี้เพิ่นปลูกยังบ่ทันแล้วเนาะ ทางนี้ยังบ่ได้ถางเพราะว่าจะได้ถางได้จูด ป่าไม้ขะยูงกับมัด คือมาเอ็มลอยให้พอชัว ในกระตารถ อย่าดื้อนะ คือบ่ปลูกมันวัด มายังมาลิน ใช้ว่าบ่ได้แนวมันวานเอาอยู่ใช้
เอามาเข้าเอาเข้าน้ำมันข้าวป่าเลย
เจ้าขาขบุกเด้อสิบเอ็ดพันมาวะ
ก็ใหม่อันหลักเนี่ยไว้ได้คักได้นี่
ทำไม่ได้
ได้ชวนอยู่ดงหั่นแล้วแหละ
แล้วแล้วไปกูมันตายลาง
บ่ได้ยงหล่องเนาะ
แล้วที่ชื่อออกคนนะไปสาม
โอ้ตัวนี้กว้างเติมโอ้เฮ็ดหาปูนอยู่
แค่มาไอ้ด้วยอันเยอะเจอว่าจะขึ้นไปเจอจิต
สามสองนาทีสองนาทีก็พอ
โหคนปลาผู้
ลำมันหมดบ่แล้วยังเหลือหลายเติบเท่านี้เนาะ
เริ่มเริ่มแม่บอกคนงานผู้คอยจริงบอกให้ได้แต่คนงานนะรุ่นนี้
เออสิไปเบิ่งสวนสวนหัวหน้าเล่มเพิ่นนี่
นายทหารนายทหาร
โอ้โตหลายๆเติบแล้วได้นี่เนาะอันนี้แม่นสวนของของเอื้อยเนาะหรือว่าของพี่อ้ายสวนติดกันเนาะเพิ่นได้ทางหมดแล้วเพิ่นพอสวนหัวหน้าเล่มนี่ยังบ่แล้วเนาะเฮ็ดหัวปลูกมักแตงเด้อเด้อเล่มเด้อเอาไว้กิน เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหัวเนาะ ไปได้พี่อ้ายพ่อจะว่าลำมัน โอ้ตัวหัวเพิ่นคักเลยในกันหมูได้นี่เนาะ กันหมูกันแบะ
กันหมูกันแมวกันกัน
ปีกายนี่ก็เฮ็ดบ่อยู่นี่ หากับปีทำอิฐเนาะ ปีหน้า
อ้าวแล้วก็แบ่ง
ปีหน้ายกล่องบ่ปีหน้า
อ่านี่ก็แบ่งแมว
นี่
นวดแล้วมันขึ้นมาผิด
เจ้าของสวนเพิ่นกำลัง
นวดลงนี่นวดนวดนวด
กำลังเฮ็ดหัวเนาะ
ในการนี้ค่ะ
หมดแล้วได้ลำมันอยู่นะปลูกใส่ เออหมดแล้วเด้ นี่มันสวนพี่อายเนาะติดกัน โอ้เพิ่นใหญ่เนาะสวนใหญ่ เพิ่นทางหมด แต่ว่าสวนทางเฮามันยังทางครึ่งหนึ่งเนาะประมาณเฮกตาร์หนึ่ง คนเผาสวนน่ะนี่
โทษ
โอ้แดดอะไรมื้อนี้ว่าฝนสิตกบ่ตก ไปกลับเฮา สิออกไปดงแล้วไปปลูกใส่แพทย์
เล่นเมื่อก็น่าเล่น ต้องไปเอาวันอยู่แล้ว
ไปย่างย่างย่าง โอ้ตัวเกิบนี่บ่ใส่ฮัดเกิบ เอาเนาะสำหรับการ มาอัปเดตสวนมันที่เฮาบ่ได้ยกล่องเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมกำลังปลูก แนวพันธุ์มันก็หมด แด่เพราะว่าเฮาปลูกสวนทางดงเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะเอา ก็ขอบใจผู้ที่เข้าเบิ่งเนาะแต่ต้นจนจบ ก็ผิดถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม เพราะเฮาเฮ็ดคลิป แบบธรรมชาติ ลำมันหมดแล้ว เอ้ยสิไปเบิ่งลำมันเพิ่นอยู่นี่ พ่อจะบ่ลำมันฮะ พ่อจะบ่ ฮอดใช้สวนฮอดในป่านี่ แดนหั่นนะ กกอันนี้เลยบ่ โอ้ทางหมดก็ประมาณเฮกตาร์ปลาย ได้แล้วเฮกตาร์ปลายเนาะ
ย่ำนะ
หาปีหน้าเฮ็ดใหม่โอ้ลำมันก็บ่พอ
คอยแพ้นี่น้ำมัน
ใช่
คอยเลื่อนขนาดนี้
ใช้สิเรือพอแล้ว กว้างสวนนี่ เฮกตาร์หนึ่ง
แม่ก็จะพวกมันจ้างถึงรถกัน